วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะ ปาริจิตนคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ก้มกราบสบง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีองค์ปู่นาคา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ อัปเดตตอนนี้นะคะ จะบอกว่าวันนี้คืออากาศร้อนมากๆนะคะ ร้อนจนปวดหัวเลยก็ว่าได้เนาะ นี่เราแวะมาดูนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ ตอนนี้แอดก็อยู่ที่บริเวณลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ แล้วก็อยู่ ตรงด้านหน้านะคะศาลพระพรหมนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ป้าแตนบ่าวนุ ซื้ออะไรมานะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นคาถาบูชาพระพรหม นี่ ล่าสุดในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ที่เห็นตั้งอยู่ด้านหน้านี่คือเป็น แผ่นกระเบื้องนะคะ ทุกคนคงจะได้ชมคลิปของช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ไปแล้วเนาะ ซึ่งป้าแตนก็จัดให้แล้วนะคะ จัดให้ในที่นี้นี่คือ ป้านะคะ ถูกลอตเตอรี่เนาะ ถูกลอตเตอรี่ ไม่รู้ว่า รางวัลไหนนะคะ FC <laughs> ป้าก็จัดให้นะคะ จัดให้ เป็นกระเบื้องนะคะ เพื่อที่จะแก้บนนะคะ แก้บนแล้วก็ สงสัยท่านคงอยากจะให้ ที่นี่นะคะ สวยนะคะ ทำให้พื้นเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ มีกระเบื้องสวยๆเนาะ เอาไว้ให้ผู้คนเนี่ยมา กราบไหว้นะคะ มาขอพร แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ที่เห็นวางอยู่นี่โอ้ เยอะเลยนะเนี่ย อันนี้คือ สำเร็จแล้วนะคะ ดังคำที่ป้าขอแล้วก็ จัดสิ่งนี้มาเพื่อแก้บนนะคะ ถูกลอตเตอรี่ก็ดีใจกับป้าแตนด้วยนะคะ FC นี่และนี่คือพื้นที่ที่จะ ก็เป็นที่ที่เราช่วยกันเนาะ ช่วยกัน เทพื้นนะคะ ที่บริเวณศาลพระพรหม เดี๋ยวเสร็จจากบ้านน็อกดาวน์เนี่ย คาดว่าคงจะมาช่วยกัน ปูพื้นกระเบื้องนะคะ ให้แล้วเสร็จเนาะ แต่ว่าในส่วนของศาล ตายายนะคะ ก็ปูเสร็จแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นาน นี่ก็มีป้ายนะคะ มีป้ายคาถาบูชาพระพรหมนะคะ ด้วยกัน 4 ป้ายนะทุกคนก็คือ 4 ทิศ 4 ด้าน พร้อมกับ มีแท่นด้วยนะคะ เอาไว้ เป็นกระถางธูปนะคะ หรือว่าเครื่องของถวายก็สามารถวางได้ทั้ง 4.4 ด้านหรือ 4 ทิศค่ะ ฝาก TP Skin ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ LINE @TP Skin Official ค่ะ และฝากกดไลค์ชมคลิปมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ